หมาใช้คำว่าเห่าหอน นะครับนี่คือคุณทักษิณวันนี้ ทำเหมือนตัวเองเป็นเทวดาทำเหมือนตัวเองเป็นบุคคลที่แต่งตั้งแต่ต้องไม่ได้แล้วใช้คำที่ดูถูกดูแคลนคนอื่นคนนั้นเห่าหอนเปรียบเทียบคนเห็นต่างเป็นหมูเป็นหมา นี่หรือวุฒิภาวะของนักการเมืองรุ่นปู่รุ่นที่ควรจะทำตัวให้คนในสังคมเคารพนับถือแต่กลับกลายเป็นคนซึ่ง นะครับ นะครับเป็นคนซึ่ง ทำให้ประเทศเกิดความขัดแย้งเกิดการแบ่งแยกระหว่างฝักฝ่ายต่างๆนานา นะครับ ในช่องแชทนะครับมีคนบอกว่าศิโรธาศิโรธสุราษฎร์ธานีหากินกับด่ารัฐบาลแต่พูดว่าไม่ คนอย่างผมไม่ต้องหากินกับการด่ารัฐบาลหรอกครับผมทำหน้าที่สื่อถ้ารัฐบาลดีผมก็ชมรัฐบาลห่วยผมวิจารณ์นะครับถ้ารัฐบาลห่วยผมก็วิจารณ์ถ้ารัฐบาลดีผมไม่วิจารณ์หรอกครับผมไปทำเรื่องอื่นแล้วไม่มีใครอยากจะมาทะเลาะกับรัฐบาลหรอกครับนะครับคนที่อยากจะทะเลาะกับรัฐบาลเนี่ยนะครับคือคนที่เขาเป็นปากเสียงให้กับประชาชน ถ้าคนที่มันหวังผลประโยชน์มันไปอยู่กับรัฐบาลแล้วอยู่กับรัฐบาลได้ผลประโยชน์ต่างๆเยอะแยะนะครับได้ผลประโยชน์แบบจัดรายการไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรนะครับทำนู่นทำนี่ห่วยๆไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นมีคอมเมนต์ห่วยๆมานะครับคอมเมนต์ห่วยๆก็ไปพักก่อนแล้วกันนะครับ บอกว่าผมหากินกับด่ารัฐบาลแต่พูดว่าไม่คุณเนี่ยแหละมาดูผมทำไมนะครับจะมาแซะผมเนี่ยนะครับคุณมาแซะผมคุณมามาช่วยเพิ่มยอดผู้ชมให้ผมออกไปดีกว่านะครับให้ไปพักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับ เอ่อ เรื่องของคุณทักษิณนะครับก็มีการขึ้นเวทีแล้วก็โจมตีคนอื่นค่อนข้างมากมีการใช้คำที่รุนแรงอย่างเช่น เห่าหอนนะครับมีการเปรียบเทียบคนอื่นเป็นหมูเป็นหมานะครับแล้วก็ประกาศแบบที่สร้างศัตรูไปทั่วว่าคนที่วิจารณ์คุณทักษิณนั้นมีแต่พวกขี้โม้คนที่วิจารณ์คุณทักษิณนั้นมีแต่พวกเห่าหอนนะครับมีการพาดพิงพรรคประชาชนว่าเน้นแต่ความเท่าเทียมทางสถานะแต่พรรคเพื่อไทยเน้นความเท่าเทียมด้านโอกาสซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรเลยฟังแล้วไม่มีคำอธิบายอะไรนอกจากการด่าเข้าไปทั่วนะครับมีการพูดต่อไปนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะทุกวันนี้มันบริหารมาผิดพลาดสิบกว่าปีคุณทักษิณพูดราวกับว่าคุณ แพทองธารไม่ได้เป็นนายกและเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกมาหนึ่งปีกว่าๆนะครับวันนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาปีกว่าๆเศรษฐกิจก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับทักษิณชินวัตรโจมตีคนที่เห็นแตกต่างคนที่ตรวจสอบรัฐบาลบอกว่าไอ้คนที่ตรวจสอบรัฐบาลนะครับมันมีแต่พวกกระจอกมันมีแต่พวกขาประจำนะครับแล้วก็บอกว่าปีนี้ผมอายุเจ็ดสิบหกแก่มากแล้วนะครับไม่คึกคักจะไปท้าตีท้าต่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อนแรงมารอแรงกลับตอนนี้ใจเย็นขอประชาชนอย่าไปฟังคนที่วิจารณ์ทักษิณพวกขาประจำเจอทีไรก็หานิยายหาเรื่องนิยายน้ำเน่าตลอดและคุณทักษิณพูดประโยคนี้นะครับซึ่งเป็นประโยคที่มันจะยิ่งสาดน้ำมันเข้ากองไฟและพูดทุกเวทีนะครับผมจะเล่นงานกลับใครเล่นงานผมผมจะเล่นงานกลับไม่ละไว้คุณทักษิณจะทำอะไรกับคนที่เล่นงานเหรอครับ คุณทักษิณจะสวมวิญญาณพลเอกประยุทธ์เอามาตราสี่สิบสี่จัดเขาก็ยัดคุกเหรอครับ หรือคุณทักษิณจะส่งคนไปอุ้มคนที่วิจารณ์คุณ หรือคุณทักษิณจะส่งตำรวจไปบุกบ้านคุณทักษิณจะเอาทหารไปบุกบ้านคนที่วิจารณ์คุณเหรอครับคำพูดว่าใครวิจารณ์ผมนะครับใครตรวจสอบผมผมจะเล่นงานกลับ คุณทักษิณเป็นใคร คุณทักษิณเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือคุณทักษิณเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกหรือคุณทักษิณเป็นศาลหรือ นะครับหรือคุณทักษิณกำลังมองตัวเองเป็นหัวหน้ากลุ่มมาเฟียการเมืองเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นศาลจะเล่นงานใครต้องมีกฎหมายรองรับ คำว่าเล่นงานเป็นคำที่สุจริตชนเขาไม่ใช้กันตำรวจประกาศว่าจะเล่นงานใครไม่ได้ทหารประกาศว่าจะเล่นงานใครไม่ได้ศาลก็ประกาศว่าจะเล่นงานใครไม่ได้คำว่าเล่นงานเนี่ยเป็นคำของพวกอันธพาลใช้ เป็นคำของพวกนักเลงใช้กูจะเล่นงานมึงมึงเล่นกูกูจะเล่นมึงเคยได้ยินไหมครับผู้พิพากผู้พิพากษาบอกว่ากูจะเล่นงานคนนั้นกูจะเล่นงานคนนี้ผู้บัญชาการตำรวจเคยประกาศไหมครับว่ากูจะเล่นงานคนนั้นจะเล่นงานคนนี้ผู้บัญชาการทหารเคยประกาศไหมครับว่ากูจะเล่นงานคนนั้นเล่นงานคนนี้ นะครับ ตำรวจทหารศาลอัยการซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายเขายังไม่เคยประกาศว่าเขาจะเล่นงานใครเลย แต่คุณทักษิณเนี่ยประกาศแล้วว่าใครวิจารณ์ผมผมจะเล่นงานกลับ นะครับไม่ละไว้ นะครับ แล้วก็บอกว่า ฮาบ่อละมันไว้เป็นป้อนะครับกูไม่ละกูไม่ปล่อยมันไว้คิงซัดฮามานะครับคิงก็คือมึงฮาก็คือกูมึงซัดกูมา ฮาซัดคิงไป นะครับนี่คุณทักษิณบอกต่อมึงซัดกูมากูซัดมึงไป คิดเล่นๆสื่อไม่ต้องเอาไปเขียนแต่พูดบนเวทีนะครับมันน่ารำคาญมันมาเห่าอยู่นั่นบางคนผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็บอกต่อว่า นะครับบางคนแก่จะลงลงยังไม่รู้จักหากินเองเห็นแล้วรำคาญมากนะครับแล้วก็พูดต่อว่าบางคนคิดหาเรื่องวุ่นวายมาตอนนี้หมดยุคแล้วคิดว่าทหารจะออกทหารรู้ดีว่าบ้านเมืองเสียหายเราไม่ได้หาเรื่องใครแต่หากฟังประโยคนี้ครับเราไม่ได้หาเรื่องใครหากใครหาเรื่องเราไม่รู้จะปล่อยไว้ทำไม โอ้โหแต่ละคำพูดนี่ เขาใหญ่มากเลยนะครับเขาใหญ่กว่าผู้บัญชาการทหารเขาใหญ่กว่าผู้บัญชาการตำรวจเขาใหญ่กว่าผู้พิพากษาเขาใหญ่กว่าอัยการอีกนะครับประกาศจะเล่นงานทุกคน ประกาศ จะไม่เก็บคนนั้นเอาไว้ไม่เก็บคนนี้เอาไว้ โอ้โหนี่ประกาศในฐานะอะไรครับเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเหรอเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกเหรอหรือเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นอัยการนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับคำประกาศของคุณทักษิณนะครับที่เต็มไปด้วยการโจมตีคนอื่นนะครับเต็มไปด้วยการเปิดศึกทั่วสารทิศเต็มไปด้วยการ หาเรื่อง นะครับโจมตีพรรคประชาชนว่าคนรุ่นใหม่ดีแต่พูดทำงานไม่เป็นโจมตีคนที่ตรวจสอบรัฐบาลว่าเป็นพวกแก๊งเห่าหอนผมจะเล่นงานมันกลับผมจะไม่เอาพวกมันไว้นะครับเป็นคำประกาศซึ่ง ทำตัวเหมือนกับตัวเองเป็นกฎหมาย ทำตัวเหมือนกับตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์นะครับเป็นคำประกาศซึ่งถ้าเกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยเราเข้าใจ นะครับว่ายุคพลเอกประยุทธ์บรรยากาศการเมืองมันเอื้อให้พูดแบบนี้ได้แต่เมื่อเกิดในยุคที่ มีการเลือกตั้งแล้ว ผมไม่เข้าใจนะครับว่าคุณทักษิณกำลังทำอะไรกับประเทศนี้อยู่ นะครับ ไม่เข้าใจนะครับว่าคุณทักษิณกำลังทำอะไรกับประเทศนี้อยู่นะครับประกาศจะเล่นงานคนนั้นประกาศจะเล่นงานคนนี้ในเวลาที่การตรวจสอบรัฐบาลมันคือเรื่องปกติของสังคมประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นพอได้ยินคุณทักษิณพูดแบบนี้นะครับผมคิดว่าคนที่ตรวจสอบคุณทักษิณหรือวิจารณ์เนี่ย คงไม่มีใครเกรงใจคุณทักษิณมากขึ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตผมจะเป็นคนที่ถูกคุณทักษิณเล่นงานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ในอนาคตผมจะเป็นคนนึงที่ถูกคุณทักษิณอุ้มไปฆ่าหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ในอนาคตผมจะเป็นคนที่ถูกคุณคนทักษิณมายิงทิ้งคาบ้านหรือเปล่าเพราะถ้าคุณทักษิณเป็นพ่อนายกนะครับคุณทักษิณก็เป็นพ่อของคนที่คุมทหารตำรวจคุณจะแกล้งใครก็แกล้งได้หมดอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผม เองก็คงจะต้องทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะครับจะถูกเขาเล่นงานไหมจะถูกเขาไม่เอาไว้ไหมเนี่ยผมไม่รู้วันดีคืนดีท่านผู้ชมอาจจะต้องตื่นมาพร้อมกับเห็นข่าวผมถูกยิงทิ้งกลางถนนหัวหลุดจากบ่าก็ได้ถ้าผู้นำ หรือพ่อของผู้นำประเทศพูดแบบนี้ นะครับว่า ใครที่เห็นแตกต่างไม่เอาไว้ใครที่เห็นแตกต่างไม่ละเว้นใครที่เห็นแตกต่างนั้นจะต้องถูกเช็คบิลให้หมด นะครับผมไม่รู้ว่าคุณทักษิณวันนี้ประกาศเล่นงานเนี่ยเล่นงานไปถึงใครบ้างนะครับ พรรคฝ่ายค้านจะโดนเล่นงานด้วยไหมสุทธิชัยหยุ่นจะโดนเล่นงานด้วยไหม นะครับ จตุพรจะโดนอีกไหมนะครับจะมีใครโดนอีกไหมผมไม่ทราบแต่ทั้งหมดนี้เป็นคำประกาศซึ่งแสดงการอยู่เหนือกฎหมายแล้วนะครับ แล้วจะมีการใช้ทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐในการคุกคามคนอื่นที่ตรวจสอบคุณทักษิณไหม นะครับมันมีเหตุผลมากขึ้นแล้วหรือเปล่าว่าทำไมคุณแพทองธารคุมตำรวจ คุณแพทองธารคุมตำรวจนะครับรู้เพราะเป็นเพราะว่า พ่อตัวเองต้องการใช้ตำรวจในการจัดการคนที่วิจารณ์รัฐบาลหรือเปล่า คุณภูมิธรรมคุมทหารคุมกลาโหมเพราะรู้ว่าคุณทักษิณต้องการใช้ทหารในการจัดการคนเห็นต่างจากรัฐบาลหรือเปล่าผมไม่ทราบ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ไม่น่าจะมีคำพูดแบบนี้ออกมานะครับเพราะว่า คุณทักษิณเองก็เคยเป็นเหยื่อของสังคมที่มันมีความขัดแย้งกันเยอะนะครับเคยถูกฝ่ายตรงข้ามไล่ล่าจนถูกปฏิวัติถูกรัฐประหารไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้วนี่พอตัวเองกลับมาเป็นใหญ่เป็นโตประกาศว่าใครวิจารณ์กูกูเช็คบิลมันหมด นะครับ ประโยคนึงที่คุณทักษิณพูดซึ่งแสดงถึงความใหญ่โตของคุณทักษิณนะครับคือเรื่องของเพื่อนบ้าน นะครับนั่นคือการประกาศว่าพม่าเขมรจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดจัดการบัญชีม้าให้หมดหากจัดการไม่ได้ขออนุญาตส่งคนไปจัดการโอ้โหนี่เขายิ่งใหญ่จริงๆนะครับเขาไม่ใช่แค่ใหญ่ในไทยที่จะประกาศเล่นงานคนเห็นต่างตรวจสอบคนเห็นต่างเช็คบิลคนเห็นต่างกวาดล้างคนเห็นต่างแต่แม้กระทั่งนอกประเทศพม่าเขมรทักษิณชินวัตรตำแหน่งทางการไม่มีตำแหน่งไม่เป็นทางการคือเป็นพ่อนายกพ่อนายกประกาศว่าขอให้พม่าเขมรจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้าจัดการไม่ได้ผมจะส่งคนไปจัดการเองผมคุยกับกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู แล้วผมคุยกับพม่าแล้วว่าให้แถวจัดการแถวเมียวดีด้วยและประโยคที่พีคที่สุดแสดงความใหญ่โตของคุณทักษิณที่สุดคือหากจัดการไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอากำลังไปจัดการนี่ คุณทักษิณวันนี้เขามีกองกำลังของเขาเองแล้วนะครับสั่งพม่าให้ทำอย่างนั้นสั่งพม่าให้ทำอย่างนี้สั่งกะเหรี่ยงให้ทำอย่างนั้นสั่งกะเหรี่ยงให้ทำอย่างนี้สั่งเขมรให้ทำอย่างนั้นสั่งเขมรให้ทำอย่างนี้ ใหญ่มโหฬารใหญ่โตจริงๆนะครับ ใหญ่จนตอนนี้ไม่รู้ใส่กางเกงไซส์ไหนแล้วใหญ่จนตอนนี้ไม่รู้ใส่เสื้อไซส์ไหนแล้วใหญ่ครับขนาดนี้นะครับ บอกว่าจะให้พม่าเขมร จัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้าถ้าพม่าเขมรจัดการไม่ได้ขอส่งคนของคุณทักษิณไปจัดการเองขอให้ เค เอ็น ยู ขอให้พม่าจัดการพวกที่อยู่เมียวดีทำไม่ได้ผมจะส่งกำลังไปจัดการเองคุณทักษิณจะเอากำลังจากไหนเหรอครับ เอาจากพี่ปอปาเหรอครับ พี่ปอปาที่เคยดูแลทีมการที่คุณทักษิณตอนนี้พี่ปอปาออกจากวงการไปแล้วนะครับ พี่ปอปาเนี่ยเขาออกจากวงการไปแล้วไม่ใช่พี่ป้อมนะครับอีกพี่หนึ่งที่เคยดูแลการให้คุณทักษิณเนี่ยเขาออกจากวงการไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นคำประกาศแบบนี้เนี่ยแหละนะครับแสดงถึงความยิ่งใหญ่นะครับแสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่ในประเทศใครเห็นต่างกูจะเช็คบิลในประเทศใครเห็นต่างกูไม่เอาไว้นอกประเทศพม่าเขมรกูสั่งแล้วถ้ามึงเคลียร์ไม่ได้กูจะส่งคนไปเคลียร์ในประเทศมึง เค เอ็น ยู ถ้ามึงเคลียร์ไม่ได้กูจะส่งกำลังกูไปเคลียร์ กำลังคุณทักษิณมีใครคุณจะเอาณัฐวุฒิใสยเกื้อไปเคลียร์ เค เอ็น ยู ครับไปเลยครับคุณจะเอาอ้วนภูมิธรรมไปเคลียร์กับพม่ากับเขมรครับไปเลยครับคุณทักษิณคุยอย่างเงี้ยไหนเอากำลังคุณมาดูหน่อยที่คุณจะเอาใคร กองกำลังคุณมีใครมีณัฐวุฒิอยู่ข้างหน้ามีภูมิธรรมอยู่ข้างหลังมีแพทองธารโดนตรงกลางมีสมศักดิ์เป็นแม่ทัพซ้ายมีสุริยะเป็นแม่ทัพขวาครับ กำลังอะไรครับกลุ่มนั้นเนี่ย